สวัสดีครับเพื่อนๆช่องพ่อแม้วลูกโบนัสนะครับสำหรับวันนี้ ก็ มาติดตาม การแข่งขัน ฟุตบอล นะฮะวันที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหลายคนก็อาจจะเดินทางออกต่างจังหวัดไปแล้วนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็ยังอยู่นะฮะ ก่อนที่จะพักเบรกสงกรานต์ก็มีเกมนัดเหย้าของ สโมสรโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครที่ ต้องแข่งขันกับทีม เอ็ม เอส นครศรีซิตี้นะฮะ นะฮะทีมจากภาคใต้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมดังทีมเต็ง อันดับหนึ่งของไทยลีกสองไทยวูเมนลีกสองนะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นงาน หนัก ของทีมสโมสร หญิงเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครนะครับ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเรา เตรียมทีมดีนะครับก็สามารถที่จะสู้ได้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะฮะ ก็วันนี้ก็ขอให้สมุทรสาคร เก็บสามแต้มเต็มในบ้านนะครับ นี่ก็นักกีฬาก็ เริ่มลงวอร์ม นะฮะในฝั่งของสมุทรสาครนะครับ เป็นนัดที่สามนัดที่สี่นะครับ ส่วนนัดที่สามเราก็อย่างที่ทราบไปแล้วก็คือในส่วนของสมุทรสาคร โรงเรียนเฉลิมสโมสรโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาคร เอาชนะ สโมสรโรงเรียนกีฬา ศรีสะเกษไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เก็บสามแต้มเต็มในบ้านแล้วก็เป็นสามแต้มแรกของ ไทยวูเมนลีกของ ฤดูกาลของสโมสรเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครนะครับ นะฮะ ใน การเล่นลีกอาชีพของพวก เธอนะฮะ ครับสำหรับเกมนี้ก็ถือเป็นงานยากนะครับสำหรับสมุทรสาครนะครับเนื่องจากตัวผู้เล่นก็หลายๆคนหรือว่าอาจจะทั้งทีมก็เลยก็ว่าได้นะครับที่ไม่มีประสบการณ์ในการเล่น ในระดับประเทศหรือระดับลีกมานะฮะก็ กระดูก หลายๆคนก็ยัง ยังเรียนอยู่ม.ต้นเองนะฮะหลายๆคนนะ ก็ยังนะฮะ แต่ก็อย่างที่ว่านะถ้าใจเราได้ ทีมสปิริตเราพร้อมเราก็สามารถที่จะ ต่อกรได้กับทุกทีมเหมือนกันนะฮะ ส่วน เอ็ม เอส นครศรีจากภาคใต้ก็ถือว่าเป็นทีมดังนะครับที่มาจากภาคใต้ นะฮะที่อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ กลุ่ม เอ็ม เอส นครศรีเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสอง สองทีมนะครับเป็นทีมในลีกดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ลีกดิวิชั่นสอง นะฮะซึ่ง ทีมนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยไปได้แชมป์เยาวชนกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดนครสวรรค์มานะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมแกร่งทีมหนึ่ง ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟุตบอลหญิงนะครับ
เดี๋ยวผมมานะ
ครับผม
ไปดูในเซเว่น
อีกหน่อยเดี๋ยวก็มาติดตามกันในสนามนะครับ ผลงานเราก็ไปวัดกันในสนามอีกทีหนึ่งว่าเราจะ สามารถต่อกรหรือว่าสู้กับ เอ็ม เอส ใน สนุกสูสีแค่ไหนนะครับ
เอากาแฟอะไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อให้กาแฟอะไรครับ เอสเปรสโซ่ หวานปกติ หวานน้อย
อืม
รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกันเดี๋ยวว่าจังซี่จังซั่นอ้ายขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมัน อ้ายหาเงินบ่ทันคันสิขออีแม่ก็ย้านตั้งแต่เราค้าง รถบ่มีน้ำมัน บ่แม่นอ้ายเศร้าฮัก อ้ายคิดฮอดบักคักแต่มันไปบ่ได้ ปัญหาระดับฟ้าน้ำมันจังแม่นแพงหลายโอ้ยเว้าแล้วอยากอายสาวน้อยสาวใหญ่ กลับไปบ่ได้ ย้อนรถบ่มีน้ำมัน
เป็นเอาหลายน้องเป็นเอาหลายคันบ่ได้เว้ามื้อนี้คงตาย อดบ่รนมันทนบ่ได้อ้ายเอ้ยอ้ายอยู่ใส่น้อง ศึกษาขึ้นใหม่พวมสิจบจากชั้นประถม ขึ้นมัธยมเห็นให้น้องได้มาเจออ้าย
นี่ไง จันน็อตบอกให้ซื้อชุดนี้มาใส่
ตอนอ้ายจีบยามอ้ายไปเรียนมาทางใด
<laughs> ต้องชอบ เออจริงให้ผมใส่มาก็ได้
น้องจีบอ้ายหลายคาบเช้าคาบบ่ายได้คาบ
นะ เออใส่เสื้ออย่างนี้มาก็ได้
เอาหลายน้องเป็นเอาหลายคันบ่ได้น้องเป็นคนตายอดบ่รนมันทนบ่ได้ อ้ายเอ๋ยอ้ายอยู่ใส่น้อง แต่มหนึ่งน้องได้แอบมองพอขึ้นมสองแต่น้องก็มักหนุ่มมสามได้หันมาทัก ยามอ้ายมองมาที่บอกว่ามักน้องนี่มักน้องนี่มักอย่าบอกว่าแม่นอันนั้นแม่นอันนั้นแม่นต้องเฮ็ดจังไดจังสิได้เป็นแฟนต้องสร้างอิหยังจังสิได้ควงแขนที่บอกว่ามักน้องนี่มักน้องนี่มัก
นะครับเดี๋ยวก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยว เราค่อยมาชมเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการวอร์มเราก็ลงคลิปไปหลายครั้งแล้วเนาะ ก็อาจจะ เริ่มไม่สนุกแล้วนะก็เอาเอาไว้ไว้ ติดตามเกม อีกทีหนึ่งครับผมขอบคุณครับ